สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ นี่จื่อทีมนี่ครับ
จื่อทีมหยังครับเนี่ย
ลิ้นสวรรค์ไอ้
โอ้โห ลิ้นสวรรค์ไอ้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทีมลิ้นสวรรค์ครับผม
อ๋อ จื่อทีมลิ้นสวรรค์นี่แหละ
ครับผม ปาด ทีมขวางศีลครับ อยู่ด้วยกัน
ถ้าจะคืออาจารย์ สวัสดีครับ ครับ
ทีมลิ้นสวรรค์ไอ้ ครับ ทีม
ขวางศีล อ๋อ จื่อลิ้นสวรรค์ไอ้ครับเนาะ มีไส้หยังของครับอาจารย์นี่
โอ้ย เอา มี เอาไปไหน ไปไหน คนใส่ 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 คนใส่
มีไส้หยังของครับนี่
อันนี้นะครับ มีไส้ มีไส้บ่าดายครับ ข้าวหลามบ่าดายเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ข้าวหลามงาครับ
อ๋อ
อันนี้ข้าวเอาลูกเจียงคำมาครับ ก่ำลังตัดข้าวใหม่นี่ก่ะ
อ๋อ ลูกเจียงคำมาเลย
ครับ เอาลูกเจียงคำมา
โอ้
จะนำไปแล้ว
ครับ
เอาน้ำ น้ำไปแล้ว ทีมขวางศีลล้อมมีอย่างพ่อ
ทีมขวางศีล
ทีมขวางศีล มานี่ มานี่
มีไส้หยังของครับ
มีมันครับ งาครับผม
เอาอย่า
ไอ้ข้าวหลามน้ำเป็ดล่าครับผม
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดแต๊
ผสมน้ำกวาดเลยครับพ่อครับ
แล้วเปิ้นประกาศผลมาได้ในสักกำนี่ครับ
รอเผาแล้วครับ
รอเผาแล้ว
อ๋อ
ข้าวหลามแล้ว
อ๋อ
รอเผาแล้ว
รอเผาแล้ว เผาข้าวหลามแล้ว นี่ข้าวหลามไส้หยังเนี่ยครับ
ถั่วดำครับ
ไส้ถั่วดำแต่ อ๋อ โอ้ นี่เปิ้นแข่งกั๋นเผาเลยกะครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศในการแข่งขันเผาข้าวหลามครับผม ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยพะเยาครับผม วันนี้จัดแข่งตี้ลานอนุสาวรีย์ป้อขุนงำเมืองครับผม ตรงตี้ข้างกว๊านพะเยาเลยครับ บรรยากาศก็หนาวครับผม แล้วก็บรรยากาศสุดยอดเลยครับ โอ้โห อยู่ใก้เต๋าไฟอุ่นๆ ครับผม แล้วก๋านแข่งขันเผาข้าวหลามเนี่ย แต่ละทีมก็จะมีจื้อแต่ละทีมครับผม ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็เตรียมสูตรของใผของมันมาเต็มที่นะครับผม บ่ว่าจะเป๋นไส้ถั่วดำ <laughs> จะเป๋นไส้งาครับผม ไส้กะทิครับ โอ้ ไส้บ่าดายก็มีนะครับผม โอ้ มีหลายไส้ครับ โอ้โห ดูน้องๆ แต่ละคนนะครับ เก่งครับผม ระดับเซียนเลยครับในก๋านเผาข้าวหลามครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ในก๋านเผาข้าวหลามเนี่ยต้องควบคุมอุณหภูมิไฟหื้อได้นะครับผม บ่อั้นมันจะไหม้นะครับผม ซึ่งก๋านเผาข้าวหลามเนี่ยผมก็เกยเยียะมาแล้วครับ แต่ส่วนมากผมจะเยียะไหม้ครับผม พอน้องๆ เขาก็ก้อยอ่อมไฟครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ เริ่มจากก๋านตัดไม้นี่ก็ยังงามแล้วครับผม โอ้โห ซึ่งเป๋นก๋านแข่งขันตี้อลังก๋านนะครับผม ผมบ่เกยหันมาก่อนครับ ก๋านแข่งขันเผาข้าวหลามนี่ครับผม วันนี้ได้มาหันกับต๋าครับผม อลังก๋านสุดๆ ครับผม โดยเฉพาะนั่งเข้าใก้ๆ เต๋าไฟเนี่ย โอ้โห หอมอุยๆ เลยครับ เอาละครับผม แต่ละทีมเนี่ยในก๋านเผาก็จะมีเวลาจ๋ำกัดนะครับ โดยมีคณะกรรมการนะครับผม เผาเสร็จปุ๊บ เอาไปหื้อกรรมการจิมผ่อนะครับผม แล้วก็จัดเรียงหื้อสวยงามครับ เอาละ เวลาก็ใก้จะหมดแต่ละคนนะครับ เริ่มเร่งไฟ เริ่มปอกข้าวหลามแล้วครับผม โอ้โห แต่ละคนอย่างเซียนครับ ฝีมือในก๋านปอกข้าวหลามนะครับผม ในก๋านปอกเนี่ยก็ต้องรอหื้อเย็นหน้อยนะครับ อันมันจะไหม้ติดเตี้ยนะครับผม <laughs> ติดเตี้ย ถ้าภาษาเมืองก็ว่ามันจะบ่ติดใยมันนะครับผม ใยไม้เนาะ ถ้าเป็นภาษากลางก็ถ้าไม่เย็นเนี่ย เอามาปอกก่อนจะไม่ติดเตี้ย <laughs> เอาเนาะ พอแต่ละคนอย่างเซียนนะครับผม ในก๋านปอกข้าวหลาม บ่ใจ้ธรรมดานะครับ โอ้โห ต้องใจ๊ทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับผม เผาจะใดบ่หื้อไหม้ เผาจะใดจะหื้อสุกครับผม แล้วก็เผาจะใดจะหื้อลำกำครับ เอาละครับผม ต๋อนนี้น้องๆ ในแต่ละทีมนะครับผม เริ่มปอกข้าวหลามครับ เพื่อจะส่งหื้อกับกรรมการนะครับผม แล้วก็ในก๋านจัดเรียงหื้อสวยงามนะครับ เอาละ มีเต้าใดก็เริ่มมาปอกกั๋นแล้วครับผม ในก๋านเผาเนี่ยก็มีเวลาจ๋ำกัดนะครับ บ่ใจ้เผาไปได้เลยๆ นะครับ อันนี้ควันก็เริ่มจุ้งจั้งจุ้งจั้งแล้วครับ อันนี้สงสัยจะเป๋นทีมลิ้นสวรรค์นะครับ <laughs> อันตี้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม เก่งครับ สุดยอดนะครับ ทีมนี้ก็สุดยอดเหมือนกั๋นนะครับ อื้อหือ ลีลาท่าทางแต่ละคนสุดยอดครับ ผมก็จะหุมไฟนะครับผม <laughs> เป๋นหมอกควันฮู้ หมอกหยังฮู้เดี๋ยวนี้ <laughs> ครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ตี้ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ